สวัสดีครับผมเบสนะครับน้อง BM รถมือสองนะครับวันนี้มีสตาร์ด้าสวยๆนะครับราคาโคตรถูกนะครับ บอกราคาก่อนเลย คันนี้นะครับราคา 109,000 บาทแค่นั้นเองนะครับผม คันนี้รถบ้านๆนะครับสีสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานในราคา 109,000 บาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับผม คันนี้ ผมขายตามสภาพไม่ใช่ว่าสภาพไม่ดีครับคือตามสภาพนี้เลยครับสภาพนี้คือพร้อมใช้งานนะครับแต่ราคาย่อมเยามากนะครับเดี๋ยวให้ชมภายรอบรถก่อนนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม สดๆร้อนๆเลยนะครับผม อาจจะมีริ้วรอยการใช้งานภายในบ้างนะครับแต่ว่าคันนี้พร้อมใช้นะครับในราคาที่ถูกๆนะครับผม รถคันนี้ห้องเครื่องสวยๆนะครับภายในบ้านๆนะครับผมมีริ้วรอยการใช้งานมานิดนึงแต่เราขายถูกนะครับผมยุคโควิดเราขายถูกๆไปเลยนะครับผม สภาพภายในเป็นไงบ้างครับ มีเครื่องเล่น DVD มีหน้าจอนะครับมีหน้าจอแบบสไลด์แล้วก็ออกมาได้นะครับเบาะด้านหลังนะครับ เบาะเดิมๆเลยนะครับผมสตาร์ด้าโรงงานเลยนะครับผม ช่วงล่างสวยๆนะครับพร้อมใช้งานเดี๋ยวลองมาดูห้องเครื่องกัน คันนี้ไม่พูดเยอะครับผมลดราคาพร้อม ถูกๆพร้อมส่ง รถสวยๆคันนี้ยังเป็นเครื่องไดเรกอยู่นะครับต้องได้เผาหัวก่อนสตาร์ททุกครั้งนะครับ ห้องเครื่อง สวยๆเลยราคาถูกๆ เพิ่งเข้ามาจริงๆครับผมมันมาดเลย รถสวยๆพร้อมส่งมาฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้นะครับ เผาหัวก่อนนะครับ ประมาณ 5-6 วินะครับ แล้วก็สตาร์ทนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องไหมครับเพราะๆนะครับ เดี๋ยวคันนี้ เครื่องคันนี้พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูควันด้านหลังหน่อยครับ ไม่มีควันขาวนะครับ ควันดำๆเลยนะครับผม เครื่องพร้อมใช้ประหยัดน้ำมัน น้ำไม่มีดันนะครับ เปิดฝาหม้อน้ำดูได้นะครับ แล้วก็ ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาก็ไม่มีอายขาวนะครับ เป็นไงบ้างครับรถคันนี้ ราคาถูกๆจัดไปครับผม อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะครับผม เพื่อจะได้รับข่าวสารใหม่ๆสำหรับลูกค้านะครับ ฝากด้วยนะครับผมน้อง BM รถมือสองนะครับ เบอร์โทร 0804626090 นะครับเบสนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ